พี่น้องพักกันกินข้าวกัน
ตอนสดคอยก็ได้พี่น้องเด้อ
อ่าทายทายอะไรได้นี่ทายอะไรได้นี่
ค่ะ
ทายอะไรได้นี่
ไทยแล้วค่ะมาแล้วทายศมาแล้วผู้จัดการมาแล้ว
ทายอะไรได้นี่
มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วเอา
ไม่กับเขามามาแล้ว
กับเขามาแล้วสั่งอย่างเนี้ย
ข้าวต้มทะเลทางพีลา
เออ
กินอีหยังดีวะ
กินมะคือหมูเขา
เอ้าบออันมิสุกี้บ่จ้าเออ
โอ้ยโอ้ยเฮีย
บ่ให้กินข้าวน้ำเด้อบ่ให้มากินกับแกล้มน้ำเด้อ
จดจัด
สุกี้มีบ่จ้า
อ่า
กี่คะ
สวัสดีค่ะ
มันมีร้านสุกี้บ่จ้า
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
เอาสุกี้ทะเลให้แน่จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะโอกาสมากินข้าว
แม่
ราคาขันหนามา
เออ
เอาเอาอย่าง
ให้นะคะพี่
พาลูกสาวมากินข้าว
เอาคือมา
ลำดวน
ผู้จัดการสั่งอาหาร
ควันออกมานะ
เอาสุกี้สองเด้อจ้าทะเลค่ะเอามาเลยค่ะ
ยังไม่เนี่ย เอา สั่งกับเขาว
อ่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง action
มาละ อ่าไม่บินครับ
สวยสวยวิดีโองาม
สั่งกับเขาวมาบักหลายมากิน
เดี๋ยวเขาก็เสิร์ฟแท็กซี่
สั่งกับเขาวมาบักหลายมากินสุกี้ไหม
โหต้มยำกุ้งสั่งไปต้มยำกุ้ง
คนละโถ
เออเนี่ยมาตั้งไฟตุ่มน้ำกุ้ง
สั่งอย่างนี้
ต้มกุ้งยาง
ต้มยำกุ้งโซดทอนมาจากโซดทอน
เดี๋ยวบอกบอกเขาต้มน้ำกุ้ง
กินอีหยังวะ
จัดมาจัดมา
เพิ่มเนอะ ต้มยำน้ำข้น
เขาก่อนเดินทางกลับอีสาน
มีหมูกรอบมีหมูหยังก่อนนี่
กับพี่แม็กซ์นะคะ
อันนี้สั่งด่วนเนี่ยจ้าสั่งพัดลมด่วนๆค่ะ
พี่ไอ้
มีมีหมูกรอบไหมคะ
สลายออกมานี่เลยค่ะ
ทีนี้ก็มากินน้ำกัน
หนูเอาคะน้าหมูกรอบหนึ่งนะคะ โอเค
ลาดเข่าเตี๋ยคือมากินข้าวน้ำกันเนี่ยกับข้าวบักหลาย
เออแต่กินอยู่นี่ก็ได้พี่บ่บ่เป็นหยัง
ค่ะไม่ต้องเอาแล้วค่ะ ไม่ต้องเอาแล้วค่ะ
เอาแค่สุกี้ทะเลสอง
อ่าใช่ครับ
กับต้มยำ
ต้มยำต้มยำทะเล
ต้มยำทะเลน้ำข้น
อ่าได้กินหลากหลายแห้งนะครับพี่
ต้มยำมัน มันเห็นอยู่
ขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีผู้จัดการขอบคุณผู้จัดการนะ
นี่คุณยายใจะดีห้องดูนี่
ขอบคุณผู้จัดการนะคะ
ครับ ขอบคุณผู้จัดการเด้อที่เลี้ยงกับเขา
รถบัสจะออกแล้วจ้ารถบัสจะออกแล้ว
เอาสิ
หนังไม่ได้อาบอยู่
อะไรได้นี่กันที่ป้าพูด
แล้วอยากมาเนี่ย
ว้าวได้ไหม
เออ
ฮะ
ถ้าสิขอบถ้าสิขอบคุณผู้ใดได้นี่เอา
เออไปทำคุณแน่ อะ
ฮะ
ขอบคุณผู้ใดได้
นี่ดี
พี่แม
ขอบคุณพี่แม่
่
แม่ที่ติดพี่แม็กได้ป่ะนี่
ได้บ่ดี
ได้ป่ะโอ้ขอบคุณพี่แม็กนะครับ
เอาผู้ใดเป็นหัวโต๊ะผู้ใดเป็นรอง
บออยากได้ตอบ
บอต้องขอบคุณทุกอย่างเลยเด้เมื่อคืนก็
เนี่ย
เนี่ยเมื่อคืนนี่ก็เปิดห้องัให้นอนพักผ่อน
ที่พ ก แล้วก็อาหารการกินทุกอย่างขอบคุณ
เมื่อเอ่ยจะตาเข่าไทยนะ
เพราะว่าอายแล้วว่าจัดดังจัดติดไห้เพราะว่าก็จะได้
แม่
เมื่อเอ่ยจะตาเข่า
พอกัน
บอแม่ยังหนูหิวข่าวอยู่เดเมตักให้หนูเนี่ยหนูพร้อม
สิ้นเดือน เดือนอีก
กระโดดอยู่ดี
สองหน่อยกันแล้วมันจะเห็นเบิด
แล้วสิ่งเดียวเขาไม่อีกอยู่ติ
ฮะ
ที่อยากไปลพบุรี
มามา
เอ
เด้อไปหาอยู่ลพบุรี
อ
ลพบุรีมาแม่
สี่ร้อยกว่าโทลพบุรี
ที่เราบอก เอา
ขึ้นเร็วแท้
จะกินจะใส่ไม่
กินเร็วเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่ไปไปไปขับมันไก่
กินจนว่าได้แก่แล้วเนาะกินจนว่าได้แก่ละ
มีแต่ของแสบๆพี่น้องอู้ยอยากกินหลายๆ
นี่แหละ
หลายหลายอย่างพี่น้องกับเขา
สับปอร์ตทุกอย่างทุกอย่าง
ก่อนเดินทางพี่น้อง
ก็เด็
จะฝ่าถ่ายคลิปกันนะพี่น้อง
ไม่ไม่
อาร์ตได้กินเขาไปเล็กเลยดิ
ไม่ ไม่ยี่เป็นตอนนี้ค่ะ
น้ำเดือดแก้ไป
อันนี้แบ่งให้หมูไว้
แยกให้มึงไว้จะเขาจะ
ไม่อันนี้มันของมูเนี่ยเขาอีบี
ใช่
ก่อนนะคะคนจริง
มันกินอะไร
พูดกันเลี้ยงต้องไปพูดกินได้เรื่องเขากันไหน
อันนี้ให้หมูแบ่งกันนั่น
จะมา
ยังก่อน
อันนี้ให้หมูแบ่งกันด้วย
อันนี้ให้มูกินซ้ำนี่
มาต่างนะ
อันนี้ให้มูแบ่งกัน อันนี้ของผู้จัดก
มาตักนั้นแล้วแต่ว่าบ่เป็นนับเม็ดอยู่ติ
อุ้ยทำไมยุงกัดเต็มเลยอ่ะ
นับเม็ดอยู่บ่
หมอยุงมากัดขา
นับเม็ดค่ะเขาต้องกินซ้ำกันเด้
อุ้ยแซ่บ
เนี่ยบอ
อืม
ครับพี่น้องกินแล้วก็สิเดินทาง
จอไม่มาทางนี่
นะครับคุณละ
ได้อยู่
ชัยภูมิคุณละพี่น้องวันนี้เมื่อน่ะจะพักแรมพักแรมแล้วก็
พักแรม
จางหอยที่จอยสีพูด
อ่าวันที่ยี่สิบสี่กันพอพบพอกัน
อุ้ยอันนี้ก็
หัวเราะอีกแล้ว
นะครับที่เรียกนะ
แซ่บ
เอามาว่าสาวไป
ครับ อำเภอภูเขียวนะครับมีว่าว่า
แต่เพื่อหิว
อ๋อ
ที่ตำบลนะครับเพราะว่ามัน
พ่อคะ
โอ้ไม่มีห้องสี
ปี
พ่อ
มา
ปีอยู่ใส่สลือ
ไปที่ชื่อไปไหนเอาใส่กล้องไปไหนเอา
ของน้อย เอาข้าวอีกสองโถค่ะ
มีว่าว่าไม่ออกมามา
อืมแซ่บ โอ้ย
เอาใส่กล้องไป
มีแต่เรื่องแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ขอตู้
ไม่ได้อวยเด้อ
กินยังไง
เรื่องหิวข่าว
หิวค่ะ
วันนี้จะไม่หิว
หิวค่ะ
เอาซุยซุยซุย
โอ้โห
นี่
ข้าวไก่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
จะส่งขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เรียกคุณที่แง่ง
อืม
เดินทางกันไปต่อ
นี่ขึ้นไปแม่
คลิปนี้คลิป เติมพลัง
สวัสดีครับ
มากับบ้านอาศัยเนาะนี่
กำลังเดิน
เอามันไกลที่ร้านไหน
นี่เด็ก
ฝรั่งน่ะ
ก็ใครเป็นแม่
ชิลาเชียงใหม่
กูบอกแล้วจะสาบจะแซงมัน
ผู้พี่กับจอบและสิกัดเนี่ย
ย้อนมึงจะสาบจะแซงมันนั่นแหละ อีอ้วนเนาะ
บอกอะไรจะสอดแจ้ง
ไม่ได้สับเจกันแหละ สี่โมง
อ่าพี่น้อง
เบีย
สี่โมงเศร้า
เบิ่งอันนี้ก็ต้องก็จะ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องกินหลายหลายหลายค่ะ
ไปนอนอยู่ไปนอนรีสอร์ทบัดเดียวเป็นไข่จ้า
ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
มันเป็น
อุ้ยน่ากินกระหลายบักคากพี่
แจ้ง
บอล
น้อง
ยังมานะครับหลังนี้เก่งปังนะครับมาเรียกกับเขาทีมงาน
จ้า
ที่เป็นดี
รอข้าวก่อน
เราเร็วครับ
เดี๋ยวก็จะได้พี่
เอาเปล่ากินตอนนี้รถบัสเขาสตาร์ทเครื่องแล้ว
พยาบาล
เอาอย่าว่าโถ
สตาร์ทแล้วอย่าลุกก่อนแม่แล้วว่าอย่าลุกก่อนแม่
กูไกลมาดัง
อ่ะนั่ง
แล้วสตาร์ทเลย
ไกลมากอะไร
นั่งไม่ลำไยก่อนไม่ลำไยของคนพี่
แม่แล้วใจเบิร์ดอยู่นี่เป็นแม่แล้วใจเบิร์ด
ไม่ลำไยเบิร์ดตีนี่
แม่
แง
ฮาร์ด
อยู่ตรง
แจมกินน้ำผิวอะไร
ขอบคุณค่ะ
แกมานั่งนี่
พี่น้องนี่
ได้น้ำแข็ง
จอยไม่นานนะพี่
ได้ได้จ้ะพี่
เดี๋ยวเรากำลังมาไอ้ตั้งกระเทียงจะก้อนเนี่ย
เอาเครื่องก่อนด้วยสิ
เอาเครื่องเอาอันก็เอายินหลายเอายินพอดี
อุ้ยจะกินเป็นแก้ว
อร่อยมากเลย
เอาท่านี้ขึ้นเป็นงามๆกว่าหนึ่งกล่องท่านี้งามงามๆเออ
ไม่บอก
อีดวนกับข้าจะกินมาเห็นหน้าผู้จัดการมาบูนี่
นี่นะเพื่อนมา
บอ
เพื่อนมาเพื่อนเราผู้จัดการมาเงินตัวขังมันยำๆเลยทีละเนาะ
แล้วเขาแซ่บแต่แซ่บพี่น้องมือ
บอมื่อนี่ช่องผู้จัดการอาซิเดนตีรักษาเมืองเลย
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นต้มเลือดหมูใช่ไหม
เออ
นะพี่น้องน้ำด่วนอยู่
แข้งหน้าแข้งหลังอยู่
สาหร่าย
ใครเป็นผู้ไทย
แต่เขาเรียกว่ายำหมูกรอบ
ตา
ด่วน
กินไหมกินไหมลูกกินไหม
สวัสดี
แล้วครั้งแรกที่กินนี่เนี่ย
เอาเหรอ
มันคืออะไร
มันยังคือพาจะกินอยู่เพื่อนอยู่
มือใด
สอบไป
นี่อย่าง
ตัวเว้ย
พัดมากุ้งบ่
บอยำหมูกรอบ
ยำมุกก่อน
โอ้อันนี้ซื้อในเสียบรวดตัวเพิ่นมา
เป็นยังค่ะบัดนี้
ยัง
เข้ม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ๋อ
โอ้ยตกใจเพิ่นว่าเป็นหยัง
เดี๋ยวของผู้จัดการมาแล้วผล
ไปแม่เขาไปทางเขาดิฟ้า
ผู้จัดการมาแล้วผล
คือตั้งหลายแท้
เด็กไงดีดี
ไม่ได้สิกินเลี้ยเอา
เบิร์ดอยู่แล้วล่ะแซ่บอันนี้
ไม่ได้สิกินเลี้ย
เอาดีๆเด้อแม่นเบิร์ดจานแรก
ไม่ไม่ได้จะไปนั่งตรงนู้นอยู่
อืม
มาครับพี่น้องมาสวยน้ำกันนะครับรอบนี้
ไม่ได้แล้วกินแล้วไม่ได้พี่น้องแซ่
รอบ
ไอ้ไก่
บบักคัก
ก่อน
เราเห็นแฟนครับ
อาจารย์สันแหละครับพี่น้องสวยเขาสวยนานหนังสือเดินทางต่อนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไปสมีสักวันเดี๋ยวจะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปขอทาย
ลำลากันแล้วบอกพี่น้องเหลืออีกสองคนเด้อค่ะเหลือ
ผมวางแผนไว้แล้ว
เดี๋ยวฉันวนคลิปเอา
ไอ้ก็กูจะล่ะ
สี่นาทีจะวนคลิปเอา
ไม่ท่านท่านยศทำไมคลิปท่านยศวนมาแบบเดิมแต่กูเลยเอาสองคลิปมาต่อกัน
อันนี้น้ำไผ่นี่ น้ำพีบอกอันนี้เขาไผ่ไผ่แม็กบอก
เอาต่อ
เขาเจ้า
เอาไอ้แม็กก็ตักของให้แล้วล่ะ
เนี่ยก็จะตัก
ตอนนี้ผมกินข้าวต้มแล้วผมกินข้าวต้มไปเรียบร้อยแล้ว
เอา
เอาบอส
เอาดิครับเลยผมเลย
มีความสุขพี่น้อง
บอที่เหลือนี่ของผู้จัดการไปดิ
แม่
เออ
ผมไม่เอาอะไรมันบอ
นี่พี่น้อง
เอาอีนี่
ผมไม่เอาอะไรมันบอ
ตอนนี้เราก็รอ โอ้ยเอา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 
อหย่าง
แล้วรอสุกี้อยู่จ้า
เอามาไปสั่งสุกี้สองขวดดีไหม
มาว่าเพิ่นปวดอะไรเพิ่นก็แล้วเพิ่นลงมาจากพอนอนพักผ่อนโอ้ยสุกี้ทะเลเฮ้ยมีบอกไว้บอกแล้วบัดนี้พี่จะฝ่าเด้อพี่
ต้องไหนหรอ
โอ้
ต้องสี่บ่แสบแล้วมันจะแสบหมูกรอบเนื้อย่ำหมูกรอบ
โอเคค่ะ
ตัวอย่างแข็งเสือไล่
โอ้ยมานะมีบอกไว้ปะบู
มี
เออเออถ้าพูดได้ก่อนนะมันนี้
อลุยเลยเอามาเลย
มันก็เราก็จะกินอะไรกินทั้งเขากินทั้ง
กินค่ะใช้พลังงานอะไรต้องกิน
มานะ
ยุกสิดูดเบิร์ดเด
ตอนนี้ดูตาเบื่อตอนนี้ดูเสร็จ
น้ำจิ้มจ้ะพี่
ไม่โหลดตามไม่โหลดเลยกินซอย
สุกี้
เละตัว
ไม่น่าหวาน
ติดต่อครับ
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นดีนะครับผมมากันกินนาน
ทีนี้ก็ย้ำอีกแต่ด่วนย้ำอีก
พอกินข้าวมากินก่อน
นะครับ
ต้องเดียวให้แม่ด้วย
เขาไม่รู้แต่เขา
ไงปวด
หนึ่งสองสาม
ยุงกัดนี่แบบใต้รถรถอยู่ไม่ได้เลย ยุงในชีวิตตามกันตายยุง
เอา
สำหรับคลิปนี้ก็อ่ำลากันก่อนเด้อพี่น้อง
จากที่แล้วสิบสองยัง
โอ้เออ
สิบสอง
แม่แม่สิเอาจักหน้าที่ก่อน
สิบสอง
ป้าดเนี่ยคือเอาหลายแท้
เอาเพื่อไปใช้ที่ตัวเนาะ
ไม่อยากได้หลายกูมูฉันก็ไปตัดที่สามมือ
เออ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้จังแข้งจังคองเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องกะสิโมโมมิมิ
อืมเอากลางนาที
ไม่เป่านั่งรอตรงนี้
สำหรับพี่น้องที่เด็กกันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
นั่งรอนั่งรอ
พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอ้ไก่จะบอกคลิป
ดูซี่เป็นยังไงเร็ว
คลิปบุรีมันนำโค้งอะไหมคนลงในเมืองเมืองเขาบ้านนั่นเด้
ไม่ไปได้สาว
เออ
ไม่ไปอีก
เขาจะแบบ
คนนั้นแล้วแต่
ลงเมืองเขาบ้านจังแล้ว
มึงเข้าไปเบิ้งให้มึง
เขาจะบอกว่าป้าผู้จัดการถึงมาสากกับเบิ้งคือเก่าอันดับ
มึงเข้าไปเบิ้งให้มึงอยู่ต่อ
เพิ่งโหลดแล้ว
อึงกับข่าวผมเลย
เขาจะมาเอาเน็ตกูมีปัญหาอหย่างวะ
ฟองไทยฟองฟองไทยฟองโคโทน้ำฟองศูนย์
คืออะไรอ่ะ
อันนี้น้ำหล่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะพออยากเติมบอกได้จะเติม
นี่เป็นแบบนี้
พอพอกินบอก
คนละบอล
เอาบอก
อ่าแซ่บแซ่บ
เอากับทำคลิปทางไหนอ่ะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
อันนี้คืออีหยังเนี่ย
อย่างแบบว่า
อันนั้นยำอะไร
ยำ
น่ะ
ยำสามกรอบ
โอ้
จะแบ่งก็หอนปะไปเลยตรงนี้
โอ้ยต้มจืดเนี่ย
ได้ปะ โอเคค่ะพี่น้องครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้พี่น้อง
คือ
OFFICIAL ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เอา